กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
หมู่เฮาเจ้าเจียงใหม่ สู้สู้สู้
คนดีมีน้ำใจจังหวัดอุบลราชธานีสู้สู้สู้เย้
ครับเป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมฝั่งผมครับเชียงใหม่
มีใครกันบ้างครับ
นี่นะครับน้องกระต่าย
คนอำเภออะไรคะ
อำเภอสันทราย
สันทราย
เป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นนักเรียนค่ะ
ชั้นอะไรคะ
มห้าค่ะ
อันนี้เป็นครูนะฮะ
เอื้องฟ้า
เอื้องฟ้า
นี่ชื่อเนื้อเหนือนะ
น้องเอื้องอายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่ค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ทำไม
โอ้โห
หน้าโตกว่า
หน้าหน้าไปสามสิบสี่แล้ว
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกพี่
หน้าเป็นสาว
สิบสี่เอง
นี่ต้องต้องไม่ได้เป็นนักเรียนแน่
จบแล้วใช่ไหมคะปัตซี่
จบแล้วค่ะ
ทำอะไรคะ
ปัตซี่
ร้องเพลงค่ะ
มีนักเรียนนักเรียนนักร้องฝั่งผมน้องนีโน่อุบลราชธานี
อยากเป็นท้ายข้ออะไรลูก
หมอค่ะ
ดีดีดี
หมอลำ
หมอลำ
เป็นหมอลำก็เรา
ค่ะกำลังฝึกอยู่
กำลังหมอลำฝึกหัด
เฮ้ยเอาเอาเสียงหมอลำหน่อยดิ
ฉันเป็นลูกสาวเดียวเว่าเรื่องเขียวจนคนยา
หมอลำฝึกหัดองุ่นเลยคะองุ่น
อายุสิบแปดค่ะ
แล้วเนี่ยหนูเป็นนักร้องไหม
เป็นค่ะนักร้องงานเลี้ยงค่ะ
นักร้องงานเลี้ยงแล้วก็เป็นนักเรียนด้วยก็ร้องเป็นงานอดิเรก
ค่ะ
อ่ะมา
น้องก๊อฟอ่ะพี่ว่ายังเรียนอยู่ไหมอ่ะ
อุ้ยนี่จบแล้ว
เพิ่งจบครุศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ
อยากเป็นคุณครู
ครับผมตอนนี้ก็ร้องเพลงไปก่อนครับผมเป็นหมอลำครับ
อ๋อ
โอเคไปเลือกแผ่นป้ายก่อนนะคะอันแรกครับสีสวัสดิ์เงินติดล้อเล็กตะซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยลูกชิ้นหมูโฮเด้งแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินใบตัดพญาแรดน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย
น้ำดื่มตราสิงห์ครีมอาบน้ำตาบูเป๊ปซี่ออปโปคาเมราโฟนน้ำหวานเฮลส์บลูบอยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟโตเอสซีพลัสกล้องวงจรปิดวาตาชิและชาสมุนไพรพลังทิพย์ครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมเชียงใหม่เลือกป้ายลูกชิ้นหมูโฮเด้งเจอองุ่นทีมอุบลราชธานีเลือกป้ายวาตาชิเจอเอื้องฟ้า
เคยประกวดนางงามไหมหนูอ่ะ
ค่ะ
ชนะไหมครับ
ตอนนี้ได้รองมิสทีนอินเตอร์เนชั่นแนลเชียงใหม่ค่ะ
นี่นี่นี่
น้องเอื้องฟ้านี่พี่เอื้องฝอยเองจ้า
เดี๋ยวเอาตังค์ขัดหม้อเอาตังค์ขัดหม้อแล้ว
อ่ามาดูว่าจะได้เพลงอะไรนะครับ
มาดูมาดู องุ่นเนี่ยหน้าตายิ้มอย่างว้ายตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราจะเล่นได้เหรอเนี่ยธรรมดามากับกลุ่มนางรำอ่ะ เวลาจะรวมกันนี่จุดทูบนานไหมคะ
ไม่ใช่เขาโทรเรียกกัน
เขาโทรเรียกกันโอเคมาผู้ชายห้ามเข้าใช่ครับ
หาดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมีเป็นโสดอย่างนี้ก็คงไม่ขาดใจตายไอ้ที่หล่อๆก็ร้ายทุกรายไอ้ที่ไม่หล่อก็อันตรายเขียนไปตัวใหญ่ๆว่าผู้ชายห้ามเขา ไม่ให้เขาไม่ให้เขา คบกันรักกันใหม่ๆโทรศัพท์เกือบไป เดี๋ยวตูดเดี๋ยวตืดหมดโปรโมชั่นยิ่งนานยิ่งจืดสี่เดือนสักตืดแค่มิสเธอยังไม่มี ไกลไกลไม่ไล่ไม่ไกลก็ตามส่งตามรับอย่างดีอย่างดี พอเป็นคนรักชักนานๆเห็นทีบอกอยู่แค่เนี้ยเรียกแท็กซี่กลับก็ได้โอ้ยแค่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่แค่แล้วผู้ชายหาดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมีเป็นโสดอย่างนี้ก็คงไม่ขาดใจตายไอ้ที่หล่อๆก็ร้ายทุกรายไอ้ที่ไม่หล่อก็อันตรายเขียนไปตัวใหญ่ๆว่าผู้ชายห้ามเขา ไม่ให้เขาไม่ให้เขา ไม่ให้เขาไม่ให้เขา ไม่ให้เขาไม่ให้เขา
โอเค เชียงใหม่หรืออุบลครับ เชียงใหม่หรืออุบล เชียงใหม่หรืออุบลครับ ห้าคะแนนครับตอนนี้ สอง ยกครับ
ให้ความนุ่มลื่นมาที่เอื้องฟ้า
ครับ
เพราะว่าองุ่นดูเกรงไปนิดนึง ดูเกรงไปหน่อย
เอื้องฟ้าเขาเสียงหวานเสียงกลมนะครับองุ่นก็อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าน่าจะถนัดทางหมอลำมากกว่า
ถ้าเกิดมาในแนวจินตลาภูลาภอาจจะเข้าทางองุ่นก็ได้
เพลงมันแบบว่า
มันน่ารักน่ารักไงอ่าแล้วเอื้องฟ้าก็ทำออกมาได้น่ารักกำลังดี
อ่าโอเค
เอื้องฟ้าเนี่ยมันกลมกล่อมมันกลมกลืนมันดูกำลังพอดีไม่มากไปไม่น้อยไป
ครับ
เอื้องฟ้าเขาจะดูนิ่งกว่านะครับเพลงมันบอกว่าผู้ชายห้ามเข้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเต้นกับกับลีลามันควรจะดูเก็บสงวนนิดหน่อยก็เลยดูว่าเพลงนี้เอื้องฟ้าจะดูเข้ากว่า
โอเคเลือกห้าต่อศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นห้าคะแนนแรกนะครับเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ่ะดูไม้สองกันนะครับ
battle คู่ที่สองปัดซี่ปะทะนีโน่ในเพลงแอะแอะ
แอะ
เธอมาที่ฉันบอกว่าแฟนตายแล้วดูเธอแอบแบวเลยคบเธอจริงๆอ่ะ อยู่กันไม่นานพอได้ฟิตจะริง ก็เผยตัวจริงออกมาให้รู้มันน้อยใจตัวเองเหลืออนาถวันนี้ต้องตัดเพราะคนหัวงู แอะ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 แต่แต่แต่จริงๆอ่ะพอคุณชอบฉันแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ แอะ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 สตรอเบอรี่น่าดูอย่างนี้ต้องตัดจุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดีอ่ะแอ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 ะแต่แต่แต่จริงๆอ่ะพอคนชอบฉันแล้วทิ้งอ่ะเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ แอะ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 สตรอเบอรี่น่าดูอย่างเนี้ยต้องตัดจุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี
อุบลหรือเชียงใหม่ครับ
ดีใจเหรอ
ปัสซี่นี่เขาก็ไปเรื่อยแบบผู้ใหญ่หน่อยแบบมืออาชีพแต่ว่านีโน่เขามีลูกแปลกๆนะครับ
โอเคครับ
ทำได้น่ารักครับนีโน่นะครับ
นีโน่เนี่ยนะคะทำให้หอมลุ้นตลอดเวลาดิวเพราะว่า ท่าเนี่ยมันเชยมากเลยอะแล้วหอมก็แบบ มันจะเอาท่าอะไรมาเต้นอีกอะ
แปซี่เนี่ยมาแบบเหมือนมาเป็นแบบแบบแพลตฟอร์มมาแบบเหมือนมันคิดมาแล้ว แต่ว่านีโน่เนี่ยเหมือนมาตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนั้นแล้วทำดีเนี่ยตอนขึ้นหนูชอบแต่ตอนขึ้นเลยนีโน่เป็นคนที่ฟังดนตรี เพราะเต้นนี่เข้ากับจังหวะดนตรีเลยฮะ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 มันแบบหูฟังดนตรีมันต้องอย่างนี้ลูก
เพลงแอะแอะเนี่ยกิมมิกมันอยู่ที่คำว่าแอะแอะถ้าดูหน้านีโน่นีโน่จะร้องได้แบบแอะแอะมันคือแอะแอะแบบเจ๊แอะแอะแอะเออต้องแอะแอะอย่างนั้นแต่ว่าบัคซี่จะเป็นแอะแอะแบบสวยไง
อย่างที่ตั๊กบอกอ่ะนีโน่คือมาตายเอาดาบหน้าความรู้สึกมันก็เลยมาด้วยฮะเพราะงั้นก็เลยสามารถที่จะสื่อสารให้เรารู้สึกไปถึงความแอะแอะ
ความแอะแอะ
นะผมว่าคิดตรงกันกรรมการ
โอเคครับตอนนี้สิบคะแนนนี้เป็นของอุบลราชธานีครับ พลิกกลับ
กลับไปนำห้าคะแนน
กลับมานำห้าคะแนน
ช่วงหน้าครับคนสุดท้ายกระต่ายหรือก๊อฟครับอุบลหรือเชียงใหม่ครับ
ฝากรักลมพามา พี่
พี่ชอบเสียงหนูเพราะเสียงหนูหนา และมีพลัง
ต้องมีสักวันต้องมี สักวัน ท่องคำเติมฝัน
ก๊อฟเสียงเหมือนก๊อตเลยนะคะ
น้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจเหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโต เอส ซี พลัส น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลส์บลูบอย พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง Oppo Camera Phone กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน